สวัสดีครับผมพบกับผมช่องประสิทธิ์ Channel นะครับผมซึ่งวันนี้เราก็มารายการ Maths.MhAi ครูมิวก็รับบทเป็นคุณครูเช่นเคยนะครับผม ก็ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากติว O-NET ไปพร้อมกันสามารถกดโหลดเอกสารด้านใต้ description ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวครูมิวจะใส่ลิงก์ไว้ให้เนาะเป็นใน Drive ก็สามารถไปดาวน์โหลดก่อนเรียนก็ได้ หรือถ้าใครไม่ดาวน์โหลดก็สามารถดูไปพร้อมกัน แล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมกันได้เลย ในที่นี้ O-NET ป หก นะครับผมเป็นข้อสอบเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะ ก็ถ้าเกิดการเรียนรู้ที่จะเข้าใจได้เร็วมากยิ่งขึ้นเนาะก็นักเรียนควรมีพื้นฐานมาในระดับหนึ่ง จะทำให้ฟังและเข้าใจไปรวดเร็ว แต่ว่าครูมิวก็จะค่อยๆทำค่อยๆไปเรื่อยๆเนาะโอเคไหม อ่ะทีนี้ลองมาดูข้อแรกนะครับผม เขาบอกว่าให้หาผลลัพธ์ของ แปดพันสิบเก้า คูณกับ สิบสาม บวกกับวงเล็บเปิด สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสอง ลบกับ สองแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด โอ้โห เลขเยอะมาก ทีนี้มีกระบวนการทำง่ายๆ ถ้าเห็นวงเล็บ หนูไฮไลท์ก่อน เพราะว่าเราจะทำในวงเล็บก่อน ถูกไหม และทีนี้โจทย์เขาก็เอ่อให้ choice มา เขาถามว่า ในโจทย์ที่ให้มาเนี่ย ตรงกับข้อไหน เท่ากับเท่าใดนั่นเอง ดูที่ว่าจะตรงกับข้อไหน เนาะ เราลองมาเริ่มคิดกันเลย เราจะคิดเอ่อในวงเล็บฝั่งนี้ก่อนก็ได้ หรือฝั่งนี้ก่อนก็ได้เนาะ สุดท้ายผลลัพธ์ต้องออกมาเท่ากัน อ่ะครูมิวขอไปทีละส่วนละกัน ส่วนแรก แปดพันสิบเก้า คูณ สิบสาม โอเคไหม อันนี้คือการตั้งคูณแบบธรรมดาเลยเนาะ ครูมิวขออนุญาตเปลี่ยนหัวให้มันเล็กลงหน่อย มันใหญ่เกินเนาะ อ่ะ ทีนี้มาเริ่มคูณกันเลย สามคูณเก้าได้เท่าไหร่ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทด สอง สาม หนึ่ง สาม ทดอีกสองเป็น ห้า สามคูณศูนย์ได้เท่าไหร่ ได้ศูนย์ โอเคไหม ต่อมา สาม แปด ได้ ยี่สิบสี่ อุ้ย ขออนุญาตใส่ตรงนี้ ยี่สิบสี่ โอเคไหม ทีนี้เราก็ต้องใส่ศูนย์ไว้หนึ่งตัวก่อน เพราะว่าต่อไปเราจะเอาหนึ่งมาไล่คูณต่อ ถูกไหม เพราะสามเราคูณครบแล้ว ทีนี้หนึ่ง หนึ่งคูณเก้าได้ เก้า หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง หนึ่งคูณศูนย์ได้ ศูนย์ หนึ่งคูณแปดได้ แปด ต่อมาทำอะไรกันต่อ เราได้ค่ามาแล้วสองค่า ถูกไหม เราก็ต้องเอาตัวเลขนี้มา บวกกัน ตั้งบวกให้ตรงหลักนะ พยายามตั้งให้ตรงนะครับ นักเรียน ถ้าสมมตินักเรียนตั้งไม่ตรงเนี่ย คำตอบผิดได้เลยนะครับ เนาะ ต้องระวังในจุดนี้ให้ดี เจ็ดบวกศูนย์ได้ เจ็ด ห้าบวกเก้าได้ สิบสี่ถูกไหม ใส่สี่แล้วก็ทดไว้หนึ่งตรงนี้เนาะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งทดได้หนึ่งเป็น สอง สี่บวกศูนย์ได้ สี่ แปดบวกสองได้ สิบเท่านี้เลยอันนี้คือเป็นคำตอบในก้อนแรกของเราละ เออเราเอาไว้เท่านี้ก่อน ก็คือคำตอบออกมาเป็น หนึ่งแสน สี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ใส่จุลภาคให้เขาด้วยเนาะทีนี้ฝั่งซ้ายเสร็จแล้วเรามาดูฝั่งขวาเราจะต้องคิดอะไรต่อล่ะครับนักเรียน เห็นไหม ก้อนนี้เราเอาเลขมากมาตั้งได้เลยเนาะ อ่าเป็น สามแสน เจ็ดหมื่นแปดพัน สี่ร้อยหกสิบสอง พอเอามาทำไมเอามาลบกับ อ่าเราจะตั้ง เอาตั้งแต่ฝั่งด้านหลังมาก่อนเนาะเพราะว่าเผื่อกรณีเป็นเลขอื่นเดี๋ยวทีนี้หลักจะไม่ตรงกันการบวกลบก็จะผิดนั่นเอง อ่ะเริ่มเลย แปด เจ็ด หกถูกไหม สามสี่สองอันนี้คือตั้งหลักให้ตรงกันเนาะ อ่ะขออนุญาตขยายนะครับ ตีเส้นไว้หนึ่งเส้นก่อน อ่ะทีนี้ทำยังไงต่อ ฟึบลบกันได้ไหมเนี่ยสองลบแปดได้ไหมไม่ได้ถูกไหมอ่ะมายืมอันนี้เหลือห้า จากสองกลายเป็น สิบสอง สิบสองลบแปดเหลือ สี่ถูกไหมครับ ทีนี้ ห้าลบเจ็ดได้ไหม ไม่ได้เราก็ต้องมายืมตัวด้านหน้าอีกถูกไหมอันนี้เหลือสามจากห้ากลายเป็น สิบห้า สิบห้าลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ครับนักเรียน เหลือแปด ต่อมาสามลบหกได้อีกไหมเนี่ยครูลบไม่ได้แล้วครูทำไงไปยืม อ่ะจากแปดเหลือเจ็ดจากสามกลายเป็นสิบสาม สิบสามลบหกเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือเจ็ดถูกต้องครับ อ่ะต่อมาเจ็ดลบสามได้ยัง ได้แล้วเนาะอันนี้ไม่ต้องยืมนะครับเจ็ดลบสามเหลือ สี่ เจ็ดลบสี่เหลือ สาม สามลบสองได้ไหม ได้เหลือ หนึ่งโอเคเลขที่เราได้มาก็คือเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ใช่คำตอบไหม ยังนะเพราะอย่าลืมว่า พอเราได้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเสร็จเราต้องเอามาทำอะไร เออเอามาบวกกันเพราะโจทย์เขาถามผลบวกในลำดับสุดท้ายถูกไหม อ่ะครูมิวขออนุญาตเอามาตั้งตรงนี้แล้วกันเนาะ ถ้าเราบวกเราจะเอาเลขมากหรือเลขน้อยตั้งก็ได้ แต่ถ้าเป็นลบต้องเอาเลขมากตั้ง โอเคไหมครับ หนึ่ง แสนสามหมื่นสี่พัน เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เอามา บวกกับ หนึ่งแสน สี่พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เนาะอ่ะครูมิวขออนุญาตขยาย ตีเส้นให้ด้วยปุ๊บ โอ้โห ตรงมากครูมิวอย่างกับใช้ เอ ไอ นะครับ อ่ะทีนี้เอามาบวกกันบวกทีละหลักได้เลย ตั้งหลักตรงกันแล้วก็สามารถบวกได้ทันที สี่บวกเจ็ดได้เท่าไหร่ สิบเอ็ด ถูกไหม ได้ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทด หนึ่ง แปดบวกสี่ได้ สิบสอง ถูกไหม ทดอีกหนึ่งเป็น สิบสาม แสดงว่าต้องใส่สาม แล้วก็ทดไว้หนึ่งเนาะ เจ็ดบวกสองเป็น เก้า ทดอีกหนึ่งเป็น สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง สี่บวกสี่เป็น แปด ทดอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่นักเรียน เก้า เก่งมาก สามบวกศูนย์ได้ สาม หนึ่งบวกหนึ่งเป็น สอง อันนี้ใช่คำตอบหรือยัง เป็นคำตอบได้ยัง ได้แล้วอ่ะทีนี้เราลองมาดูซิว่าคำตอบที่เราคิดมามีไหม สองแสนสามหมื่นเก้าพันสามสิบเอ็ด อ่ะขออนุญาตย่อ ชึบ สองแสนสามหมื่นเก้าพันสามสิบเอ็ด นี่เลยข้อนี้ ฝนเข้มเข้ม โอเคไหมแสดงว่าข้อแรกตอบข้อสามเป็นไงทันไหมครับ ง่ายเนาะ สำหรับข้อแรกผ่านไปแล้ว ทีนี้มาดูข้อที่สองกันนะครับ นักเรียนค่อยๆคิดไปพร้อมกัน คุณวิวจะพาไฮไลท์โจทย์ให้ด้วยเนาะจะได้เห็นจุดสำคัญ เขาบอกว่า ฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดแห่งหนึ่ง เพาะลูกปลาได้จำนวน เท่านี้อันนี้คือเพาะลูกปลานะได้จำนวน แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ ตัว ต่อมาเขามีการทำอะไรต่อ มีการจำหน่าย จำหน่ายก็คือเอาออกไปถูกไหมจำหน่ายนี่คือ ลบละกัน จำหน่ายออกไปให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งทำไม นำไปเลี้ยงเป็นอาชีพจำนวนเท่าไหร่เอ่ย สองแสน ห้าหมื่นสี่พัน ตัว นี่ครูมิวไฮไลท์ไว้ให้ด้วยจะได้รู้ ทีนี้มีอะไรต่อ ส่วนลูกปลาที่เหลือ เขาใช้คำว่า ลูกปลาที่เหลือนะ โอเค ชึบ ลูกปลาที่เหลือเอาไปทำอะไร เหลือจากอะไรด้วย จากการที่จำหน่ายแล้ว ถูกไหม เอามาแบ่งในบ่อดิน โอ้ ไฮไลท์บ่อดิน ในบ่อดินจำนวนทั้งหมด สี่บ่อ เป็นไง เท่าเท่ากัน คำว่าเท่าเท่ากันเนี่ยหมายความว่าอะไร หลังจากที่จำหน่ายปลาเสร็จเหลือเท่าไหร่เอามาแบ่ง เท่าๆกันคือเอามา หาร โอเคไหม ทีนี้เขาบอกว่าอยากทราบว่าบ่อดินจะมีลูกปลา บ่อละกี่ตัว เออบ่อละกี่ตัวแล้วทีนี้เรามาดูเงื่อนไขดิเขาเรียกว่าโจทย์ที่ให้มา คำตอบเขามีอะไรบ้าง ข้อแรก มาจนถึงข้อสี่เลยนะเราต้องมาอ่านช้อยก่อนเนาะเขาบอกว่าประโยคสัญลักษณ์ เออประโยคสัญลักษณ์ ของโจทย์ปัญหาคือ แบบนี้นักเรียนว่าถูกต้องไหม เมื่อกี้ที่เราคุยกันเราบอกว่าถ้าเรามีปลาเสร็จปุ๊บเราต้องเอามาทำไมก่อนจำหน่ายออกก็คือต้องเอามาลบกันก่อนถูกไหม เนี่ยต้องเป็น แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ มาลบกับ ปลาที่ให้เกษตรกรไป สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ตัวแต่ในที่นี้ เอ้ยเขาเอาอะไรไปก่อนเนี่ย การคิดแบบนี้หมายความว่าเขาต้องคิดในวงเล็บก่อนถูกไหมเขาเอาเลขนี้มาหารกับ สี่ทันที ใช่ไหมเนี่ยข้อนี้ใช่ไหม ไม่ใช่คำตอบนะแสดงว่าตอนนี้เราสามารถตัดช้อยได้ก่อนแล้วหนึ่งช้อย เอาออกไปเลยรู้แล้วว่าข้อนี้ผิด ข้อนี้ไม่ใช่ โอเคปะ ทีนี้ลองมาดูข้อสอง เราจะทำยังไงต่อเขาบอกว่าฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดสามารถแบ่งลูกปลาสำหรับเลี้ยงในบ่อดินได้บ่อละ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน แปดสิบห้า ตัว ได้ไหม เราคิดว่าถูกไหม อันเนี้ยเราต้องเอาไว้ก่อนถูกไหมเพราะเราจะต้องมีการคำนวณก่อนเราไม่สามารถตัดช้อยทิ้งได้ ทีนี้ลองมาดู ข้อที่สาม จำนวนลูกปลาที่เหลือจากการจำหน่ายให้เกษตรกรในพื้นที่ก่อนจะแบ่ง เลี้ยงในบ่อดิน คือ หกแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ ตัว แสดงว่าตัดได้ไหม ยังไม่ได้ ถูกปะเอาไว้ก่อนเราจะต้องมาคำนวณ ทีนี้ข้อที่สี่เขาบอกว่า ลูกปลาที่แบ่งเลี้ยงในบ่อดินแต่ละบ่อมีจำนวนน้อยกว่า เออ น้อยกว่าทีนี้เราต้องไฮไลท์คั่นไว้ก่อน มันมีสองประโยคเห็นปะ ลูกปลาที่เลี้ยงในบ่อดินแต่ละบ่อน้อยกว่าลูกปลาที่จำหน่ายให้เกษตรกรในพื้นที่นำไปเลี้ยงเป็นอาชีพ ข้อนี้ตัดช้อยได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมเราต้องคำนวณอย่างน้อยข้อนี้สามารถตัดช้อยได้หนึ่งช้อยละ มาทีนี้เรามาเริ่มคำนวณกันดีกว่าจริงๆครูมิวก็ใส่พื้นที่ไว้ให้เยอะมากเลยนะแต่ก็เออครูมิวอยากคิดตรงไหนก็เอามาคิดเลย พื้นที่ว่างตรงไหนเขียนได้เลยนักเรียน อ่ะครูมิวขออนุญาตเอาเลขมาใส่ไว้ตรงด้านล่างแล้วกัน แปดแสน เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ ตัว ถูกไหม พอจำหน่าย นี่ไง จำหน่ายให้เกษตรกรเอาไปเลี้ยงเท่าไหร่ สองแสนห้าหมื่น แสดงว่าเราต้องเอามาลบกัน ครูมิวขออนุญาตใส่ตรงนี้ ลบกับ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ตัว สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ตัว โอเคปะ อันนี้คือแบบเป็นการคิดแบบรวดเร็วเลย อ่ะ ทีนี้ลบกันได้ ศูนย์ลบศูนย์เหลือ ศูนย์ สี่ลบศูนย์เหลือ สี่ สามลบศูนย์ นี่ เหลือเท่าไหร่ เหลือ สาม สอง ลบสี่ ลบได้ไหม ลบไม่ได้ ทำไงครับนักเรียน ยืม จากเจ็ดถูกยืมไปเหลือ หก จากสองกลายเป็น สิบสอง อ่ะ ทีนี้ สิบสองลบสี่ ได้แล้วเนาะ เหลือเท่าไหร่เอ่ย สิบสองลบสี่ เหลือ แปด ฟึบ อ่ะ ครูใส่ลูกน้ำไว้ด้วย ทีนี้ หกลบห้า ได้ไหม ต้องยืมป่ะ ไม่ต้องยืม เพราะว่ามันสามารถลบได้ หกลบห้า เหลือ หนึ่ง แปดลบสอง เหลือเท่าไหร่นักเรียน แปดลบสอง เหลือ หก อ่ะ อันนี้เป็นการบวกลบเลขธรรมดา ชึบ อ่ะ เอาไว้เท่านี้ก่อน ซึ่งอันนี้คือเรารู้ว่าลูกปลาที่เหลือ ถูกไหม ลูกปลาเหลือ เหลือจากอะไรล่ะนักเรียน เหลือจากการที่ให้เกษตรกรไปแล้วคือจำนวนเท่านี้ ลองย้อนมาดูซิว่ามันมีช้อยไหนที่เราสามารถตัดได้ไหมตอนนี้ ลองมาดูข้อนี้ครูขออนุญาตดูข้อสาม จำนวนลูกปลาที่เหลือจากการจำหน่ายให้เกษตรกรในพื้นที่ก่อนจะแบ่งไปเลี้ยงในบ่อดินคือ หกแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ ตัว เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ ถูกไหม มันคือเท่าไหร่ หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ ตัว ต่างกันที่ หนึ่งหมื่น ตัวเลย แสดงว่าข้อนี้มั่นใจแน่นอนว่าไม่ใช่คำตอบ แสดงว่านักเรียนจะเหลือสองช้อยละ เหลือช้อยข้อสองกับข้อสี่ มาดูว่าอันไหนจะเป็นคำตอบ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขด้านบนต่อ พอเราได้เสร็จปุ๊บ เขาบอกว่าลูกปลาที่เหลือจากการจำหน่ายให้ทางฟาร์ม เอาไปเลี้ยงในบ่อดินจำนวนสี่บ่อเท่าๆกัน แสดงว่าเราก็ต้องมาหาว่าในแต่ละบ่อเนี่ย สี่บ่อใช่ไหม มีจำนวนลูกปลาเท่าไหร่ จากลูกปลาที่เราเหลือ อ่ะ เราคิดมาแล้วเมื่อกี้เหลือ ทีนี้เราจะต้องเอามาหาร ถูกไหม นักเรียนจะสามารถหารสั้น ใครใครคิดได้เร็วก็สามารถหารสั้นได้เลย แต่ครูมิ้วขออนุญาตเป็นหารยาวแล้วกันเนาะ เผื่อนักเรียนบางคนคิดไม่ทันจริงๆ เนาะ จะได้แบบคิดตามไปได้ อ่ะ ครูมิ้วเอาขออนุญาตเอาเลขมาตั้ง หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ ตัว อันนี้คือจำนวนของลูกปลาที่เหลือ และมาแบ่งทั้งหมดกี่บ่อ สี่บ่อ โอเค เป็นแบบนี้ เนาะ มาทีนี้มาเริ่มหารกันเลย สี่ อ่ะสี่อะไรใกล้เคียงกับหก มีไหมก็คือ สี่ หนึ่ง สี่ถูกไหมลบกันเหลือ สองต้องตีเส้นไว้นะจะได้เห็นออกว่าเออเราเอามาลบกันทีนี้ทำยังไงต่อดึงหนึ่งลงมาถูกไหม ดึงหนึ่งลงมาเลย กลายเป็นยี่สิบเอ็ด สี่อะไรใกล้เคียงกับยี่สิบเอ็ด สี่ ห้าได้เท่าไหร่ ยี่สิบถูกไหมแล้วเอามาลบกัน เหลือ หนึ่ง ต่อมาทำอะไรต่อ ดึงแปดลงมาถูกไหม ครูใช้ สี่อะไร ใกล้เคียงกับสิบแปด ไม่สี่เลยนะ สี่ สี่ได้ สิบหก แล้วก็ทำไงต่อลบกัน สิบแปดลบสิบหกเหลือ สองครับ ต่อมาดึงอะไรลงมาดึงสามลงมา กลายเป็นยี่สิบสาม สี่อะไรใกล้เคียงกับยี่สิบสามท่องแม่สี่นะนักเรียน ก็คือสี่ ห้าได้ ยี่สิบ อ่ะได้ยี่สิบนะอ่ะ ลบกันชึบเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือสาม ทันเนาะ ทีนี้สี่ดึงสี่ลงมาเลยครับชึบเอามาไว้ตรงนี้ อ่ะสี่อะไรได้สามสิบสี่ เอาใกล้เคียงที่สุด สี่เก้าได้ไหม ไม่ได้เพราะสี่เก้าได้เท่าไหร่สามสิบหกใกล้เคียงคือสี่แปดได้ สามสิบ สอง ลบกันเหลือเท่าไหร่เอ่ยนักเรียน ลบกันเหลือ สองถูกไหมมาดูเลขซิว่าเราหารครบยังยังไม่ครบมีศูนย์อีกหนึ่ง ตัวดึงลงมาเลย ชึบสี่อะไรได้ยี่สิบมีไหม มีเนาะสี่ ห้าได้ ยี่สิบชึบลบกันโอ้โอเส้นไม่ตรงไม่ได้ ปึ๊บ ลบกันเหลือศูนย์หารลงตัวพอดีไหม ลงตัวพอดีเลย อันนี้คือ บาแต่ปลาแต่ละบ่อนะครับผมนั่นหมายความว่าเราได้แล้วว่าแต่ละบ่อ มีปลา เท่าไหร่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ห้าร้อยแปดสิบห้า ตัวโอเคปะตอนนี้เราได้เออ secret secret อันที่สองมาละ คือปลาแต่ละบ่อนั่นเอง อ่ะทีนี้มาดูซิว่าเราสามารถตัดช้อยได้ไหม เออลองมาดูนะ เขาบอกว่า เอาข้อไหนก่อนดี ลองมาดูข้อที่สองกันละกัน ฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดสามารถแบ่งลูกปลาสำหรับเลี้ยงในบ่อดิน นี่ไงบ่อดินที่เราหามาเมื่อสักครู่เลยนะ บ่อดินคือจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปดสิบห้าตัว ชึบ ใช่ไหมเนี่ย แสดงว่าข้อสองเป็นไง ผิดอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่ตรงกับเรา มันคือถ้าจะไม่ตรงกับเรา มันมีสองส่วน หนึ่ง เราคิดเลขถูกกับสอง เราคิดเลขผิดนะ พยายามคิดเลขให้แม่นนะนักเรียน อันนี้คือเรามั่นใจแน่นอนว่าเราคิดเลขถูก แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่คำตอบ ถูกไหม ไม่ใช่คำตอบ แสดงว่าเหลือข้อสุดท้ายคืออะไร คือข้อสี่เป็นคำตอบ ระบายฝนเข้มๆเลย อันนี้คือได้คำตอบแล้ว แต่ เรามาเช็คอีกรอบหนึ่งก็ได้เพื่อความมั่นใจ เขาบอกว่า อะไรเอ่ย ลูกปลาที่เลี้ยงในบ่อดินแต่ละบ่อมีจำนวนน้อยกว่าลูกปลาที่จำหน่ายให้เกษตรกร อ่ะ ครูมิวขออนุญาตเอาเลขมาเขียน เราได้คำตอบแล้วใช่ไหมว่าบ่อดินคือเท่าไหร่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน โอ้เลขไม่สวย หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ห้าร้อยแปดสิบห้าตัว กับปลาที่จำหน่ายให้เกษตรกรเรารู้ไหม รู้ เพราะโจทย์เขาบอกตั้งแต่เริ่มเลยว่าจำหน่ายไปเท่าไหร่ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ตัว น้อยกว่าจริงไหม เออ ตัวเลขนี้น้อยกว่าจริงไหมนักเรียน หนึ่งแสนน้อยกว่าสองแสนอย่างแน่นอน ถูกป่ะ แสดงว่าข้อนี้มั่นใจแน่นอนว่าเป็นคำตอบเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมั่นใจชัวร์ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นการพานักเรียนมาทำ O-net วิชาคณิตศาสตร์นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครฟังแล้วก็ติวรู้เรื่องครูมิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องครูมิวด้วยนะครับผมหรือช่อง Prasit Channel ซึ่งอันนี้ก็เป็นรายการ Maths.MhAi ยังไงเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย